ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้แหกคอกสหรัฐร่วมวิจัยกับอิหร่านขอฟื้นสัมพันธ์การค้าและเศรษฐกิจเจอตอกหน้าเงิบต้องคืนเงินที่ถูกยึดก่อนจากกรณีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมมีรายงานว่าซาอุดีอาระเบียอิหร่านและจีนออกแถลงการร่วมสามประเทศประกาศว่าซาอุดีอาระเบียและอิหร่านจะฟื้นความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันโดยภายในระยะเวลาสองเดือนจะทำการเปิดสถานทูตและองค์กรผู้แทนระหว่างกันรวมทั้งจะแต่งตั้งเอกอัครราชทูตเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ทวิภาคีซาอุดีอาระเบียอิหร่านและจีนจะใช้ความพยายามอย่างถึงที่สุดเพื่อเสริมสร้างสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาคการเจรจาสามฝ่ายมีขึ้นที่กรุงปักกิ่งระหว่างวันที่ หกถึงสิบ มีนาคมที่ผ่านมามีผู้แทนคืออาลีซัมคานีเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติสูงสุดแห่งอิหร่านมูซาดบินโมฮัมหมัดอัลไอบานที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติซาอุดีอาระเบียและนายหวังอี้ประธานคณะกรรมการวิเทศสัมพันธ์แห่งศูนย์กลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนล่าสุดวันนี้วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทาง Blockdit World Update ได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวโดยบอกว่าองค์กรประเทศผู้ส่งออกน้ำมันหรือว่า โอเปก รายงานว่าผลผลิตน้ำมันของกลุ่ม โอเปก ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ยี่สิบแปดจุดเก้าสองสี่ ล้านบาร์เรลต่อวันเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาร์เรลเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้าโดยในจำนวนนี้เป็นผลผลิตน้ำมันเฉลี่ยของอิหร่านจำนวน สองจุดห้าเจ็ดหนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวันเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาร์เรลเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้าโดยคิดเป็นสัดส่วน แปดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่ม โอเปก โลกของเราใช้น้ำมันดิบวันละราว หนึ่งร้อย ล้านบาร์เรลต่อวันโดยซาอุดิอาระเบียผลิตได้สัดส่วนราว สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกรัสเซีย สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และอิหร่าน สองจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยอิหร่านยังเหลือน้ำมันสำรองมากอันดับต้นๆของโลกเนื่องจากที่ผ่านมาผลิตไม่มากเหมือนซาอุดิอาระเบียราคาส่งออกน้ำมันดิบหนักของอิหร่านสูงถึง แปดสิบเอ็ดจุดแปดแปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลรัสเซีย แปดสิบสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแต่อิหร่านไม่มีการขายน้ำมันเป็นสกุลดอลลาร์มานานหลายทศวรรษแล้วโดยรับชำระเป็นสกุลท้องถิ่นอื่นตามประเทศผู้ซื้อแต่อิหร่านเป็นชาติที่ขายน้ำมันกลั่นสำเร็จรูปให้พลเมืองตนเองในราคาถูกที่สุดในโลกเราไม่เกิน สอง บาทต่อลิตรเท่านั้นทำให้อิหร่านเนื้อหอมชาติใดก็อยากจะมาซื้อน้ำมันและลงทุนด้วยภายหลังจีนเป็นกาวใจยี่ห้อชั้นเยี่ยมให้กับอิหร่านและซาอุดีอาระเบียลงนามฟื้นคืนสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอีกครั้งก็มีการตกลงที่จะเคารพอำนาจอธิปไตยและไม่แทรกแซงกิจการภายในของกันและกันทำให้สหรัฐอิสราเอลถึงกับอ้าปากค้างพูดอะไรไม่ออกล่าสุดโมฮัมเหม็ดอัลจาดานรัฐมนตรีคลังของซาอุดีอาระเบียรายงานว่าซาอุจะเริ่มกลับไปลงทุนในอิหร่านเร็วๆนี้เป้าหมายของเราคือการมีภูมิภาคที่มั่นคงและเจริญรุ่งเรืองอิหร่านเป็นเพื่อนบ้านของเราและเป็นมา และจะเป็นต่อไปอีกหลายร้อยปี ดังนั้นจะไม่เห็นปัญหาใดๆที่จะขัดขวางความสัมพันธ์และการลงทุนระหว่างประเทศ ตราบใดที่เรายังยึดมั่นในข้อตกลง ขณะนี้ชาติที่เริ่มการเจรจากลับมาฟื้นคืนความสัมพันธ์กับอิหร่าน และก็จะมีการเปิดสถานทูตอีกครั้ง เช่น บาเรน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และชาติในย่านตะวันออกกลาง แอฟริกา ซึ่งก็เป็นที่น่าแปลกคือ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ก็แหกคอกสหรัฐเช่นกัน โดยญี่ปุ่นตกลงความร่วมมือการวิจัยกับอิหร่าน ส่วนเกาหลีใต้ฟื้นความสัมพันธ์ทางการค้าและเศรษฐกิจ เมื่อเดือนก่อนอิหร่านถึงกับมีการส่งคณะเดินทางไปเยือนเกาหลีใต้ และในเดือนนี้เพิ่งประชุมเจรจากันที่บาเรน โดยอิหร่านมีเงื่อนไขเดียวคือเกาหลีใต้ต้องคืนเงินให้ธนาคารที่อิหร่านฝากไว้ และสหรัฐบังคับให้เกาหลีใต้ยึดและชักดาบเงินอิหร่านอย่างผิดกฎหมายมานานมาก ทำให้อิหร่านตัดความสัมพันธ์ด้วย การฟื้นฟูความสัมพันธ์ครั้งนี้จะทำให้อิหร่านได้เงินฝากของตนคืน วิเคราะห์ว่าตั้งแต่จีนรัสเซียเข้ามาจัดระเบียบโลกใหม่หลายขั้ว สิ่งที่ชาวโลกไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นก็ได้เกิดขึ้น ชาติที่เคยตัดความสัมพันธ์กันก็กลับมารื้อฟื้นกันใหม่ ลืมอดีตไว้ข้างหลัง ไทยเองก็เพิ่งฟื้นความสัมพันธ์กับซาอุดีอาระเบียเช่นกัน จากกาวใจจากเพื่อนในตะวันออกกลาง ดังนั้นเมื่อซาอุดีอาระเบียและอิหร่านคืนดีกันแล้ว ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ก็แห่ไป นี่คือโอกาสทองของพ่อค้าไทยที่จะยกขันหมากคณะนักธุรกิจไปตกลงการค้ากับอิหร่านโดยไร้เงินดอลลาร์เช่น การนำเข้าพลังงานน้ำมันอิหร่านโดยตรงที่ปกติส่งออกมาที่คลังน้ำมันมาเลเซีย ยังมีสินค้าเกษตรอื่นๆ อีกมากมายที่อิหร่านกำลังต้องการในช่วงบูมเศรษฐกิจการค้าการลงทุน อีกทั้งอิหร่านก็มีความต้องการข้าวไทยสูงมาก เนื่องจากได้รับความนิยมในการบริโภคจากพลเมืองท่ามกลางเศรษฐกิจอิหร่านที่จะโตวันโตคืน ไทยรักทุกคนไม่คว่ำบาตรใคร ไม่กีดกันใครชนะแน่นอน
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น เก้า บทความ เก้า นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ หนึ่งพัน เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด หนึ่ง ตัว ในราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม